ตายเพราะเราเอาท่อออกหรือตายเพราะปอดเขาไม่ดี ทั้งสองอย่างนะ <laughs> ก็ก็ก็น่าน่าคิดนะครับจริงๆแล้วเราก็ต้องถือว่าเป็นเพราะโรคเขามันรุนแรงจนเขาอยู่ไม่ได้แล้วเราเพียงแต่เอาการรักษาซึ่งไม่ได้ประโยชน์กับเขานะครับเพราะเป็นการ prolong suffering ออก งั้นเราจะเน้นเสมอว่าอย่างเงี้ยตามหลักจริยศาสตร์เนี่ย ในต่างประเทศถือว่าไม่ต่างกันนะครับในการหยุดการรักษาหรือไม่เริ่มการรักษา ถ้าให้มอร์ฟีนนะครับให้มอร์ฟีนจนกระทั่งคนไข้ dead อย่างนี้เป็นไงครับ บอกเขาทุกข์ทรมานมากเลยเราไม่อยากอยู่การรักษาแต่เราให้มอร์ฟีนให้มันโดสสูงๆเลยจนให้คนไข้คนนั้นเนี่ยช็อกไปเลยแล้วก็ dead ไปอย่างนี้คนละเรื่องใช่ไหมครับคนไข้คนนี้ไม่ได้ตายเพราะโรคของเขาตายเพราะอะไรครับมอร์ฟีน overdose อย่างนี้เป็นอะไรครับการุณยฆาตอย่างนี้ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราถึงได้พยายามว่าถ้าเราสามารถจะป้องกันการใส่หรือการใช้อุปกรณ์ในการยื้อชีวิตไว้ก่อนได้นะครับมันจะเป็นเรื่องซึ่งอาจจะดีกว่าการพยายามใช้แล้วไปหยุดที่หลัง ตรงนี้ controversy นะครับก็ยังมีคนพูดเสมอว่า ทำไมเราไม่ลองก่อนเผื่อเขาดีขึ้นเขาอาจจะรอดชีวิตก็ได้ แล้วก็เป็นเป็นที่ถกเถียงกันว่าการพยายามจะไปลองก่อนแล้วให้เวลาแล้วพอไม่ไหวแล้วเอาออกเนี่ยเป็นยังไงแต่เราพบนะครับว่าในประเทศไทยหมอส่วนใหญ่ไม่กล้าหยุดการช่วยนะครับ ไม่ ครับ อ่าที่ถ้าญาติแสดงความจำนงบอกว่าคนไข้คนนี้ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ใช่ไหมครับเขายังอยู่ได้นะครับเพราะเครื่องมันช่วยเขาอยู่ได้บอกว่า ไม่ไหวแล้วอย่าเอาเครื่องออกอยากให้ปิดเครื่องหมอกล้าทำไหมครับ ทำแล้วผิดไหมฮะ ผิดไหมครับ นี่เห็นไหมขนาดเราเองยังผมถาม survey หมอนะครับ ส่วนใหญ่ไม่กล้าทำนะครับ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรครับบอกให้ญาติไปปิดสวิตช์เอง มีนะครับเหตุการณ์ที่มีมีเกิดขึ้นบ่อยเลยว่าเมื่อทุกคนตกลงตรงกันหมอออกจากห้องแล้วบอกว่าให้ญาติไปปิดปุ่มนี้ มีเกิดขึ้นในโรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้ก็มี นะครับเพราะว่าหมอเองไม่อยากจะรับผิดชอบว่าความรู้สึกของเราว่าเราไปปิดปุ่มนี้ความรู้สึกก็คือเอ๊ะเราไปฆ่าเขาหรือเปล่าหรือจะผิดกฎหมายไหม นั่นจะเห็นว่าใน order note จะไม่มีออเดอร์ว่าหยุดเครื่องช่วยหายใจนะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนเองก็ยังรู้สึกไม่ทราบว่าอาจารย์คิดว่ายังไงนะฮะแต่หลายๆคนที่ผมแม้กระทั่งว่าในกลุ่มเราเองนะครับซึ่งเราทำเรื่อง End of Life มาเยอะมากเนี่ยแล้วเราไปถามหมอซึ่งทำกันว่ามีใครไหมจะยอมหยุดหรือไปปิดสวิตช์ จะมีส่วนหนึ่งเราบอกว่าถ้าใส่ไปแล้วเขาจะไม่ทำอ่ะแต่เขาจะปล่อยไปจนกระทั่งคนไข้คนนั้นเสียชีวิตเองเช่นติดเชื้ออะไรอย่างนี้ ก็เคยมีครับมีพระที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งท่านใส่ท่อ แล้วเราก็คิดว่ามันไม่ช่วยแล้วท่านเป็นระยะสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็คุยกับญาติหลายทีเลยว่าเอ๊ะเราคิดว่าไม่น่าจะไปคล้ายๆว่า prolong life ท่านไปนะก็คุยกันหลายรอบจนทั้งครั้งสุดท้ายญาติทุกคนก็โอเคเห็นด้วยแล้วว่าท่าน suffer มากญาติบอกว่าตกลงฮะจะไม่ทำอะไรต่อแล้วจะให้หมอหยุดเครื่องช่วยหายใจปัญหาคืออะไรครับ ไม่มีใครกล้าหยุด ไม่มีใครกล้าหยุด ก็มาตามผมบอกว่า เอ้าหมอฉันชายเป็นประธาน End of Life ของอายุรศาสตร์จุฬาเชิญคุณหมอปิดเครื่องหน่อยเพราะตกลงกันแล้ว โอ้โห ผมก็ ผมเองเนี่ยผมมองว่าถ้าผมคิดว่าอะไรมีประโยชน์เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราคิดอย่างถ่องแท้แล้ว ผมเชื่อว่าคือหลักจริยศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ ของแพทย์เนี่ยคือว่า do no harm อะไรก็ตามซึ่งทำให้คนไข้ แย่เนี่ยเราไม่ทำ ถ้าเราคิดว่าการใส่เครื่องช่วยหายใจอ่ะมันเป็นการ prolong suffering อย่างนี้ผมถือว่าในหลักของผมเนี่ยมันเป็นการ harm คนไข้ ในทางหนึ่งคือทำให้เขา suffer มากเลยนะครับ เราก็ตัดสินใจว่าเราไป off แต่ว่าท่านช่วยเราครับท่านจากไปก่อนนะครับท่านจากไปก่อนที่เราจะไปเดินไปปิดเครื่อง ก็คือติดเชื้อแล้วก็ แต่ว่าผมเรียนว่าเรื่องนี้นะครับ เราคุยอย่างแง่ concept เนี่ย มันฟังโอเค แต่พอลงไปในแง่ปฏิบัติเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคนซึ่งทำเรื่องนี้มาเยอะๆนั่นมันถึงเป็นไอเดียซึ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะนะครับ แล้วก็ต้องคุยกันในกลุ่ม คุยกันในแต่ละคนที่ทำให้ดี อาจารย์มโนทำไหมฮะเรื่อง withdraw support เนี่ย ถ้าถ้าเราอยู่ในสังคมตะวันตะวันตกนะครับ มันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ และจริงๆแล้วในทางการแพทย์เนี่ยเราทำเราทำเราทำมาหลายอย่าง เช่น เราหยุดล้างไตเรามี หยุดล้างไต เช่นเราคิดว่าล้างไตไม่ได้ประโยชน์ แต่ว่าปัญหาคือการหยุดล้างไตเนี่ย กับการเสียชีวิตเนี่ยบางทีมันกินเวลานานเนี่ย มันใช้เวลานานใช่ไหมคนไข้คนหนึ่งซึ่งไม่ล้างไตกับเขาจะเสียชีวิตมันเป็นวันๆน่ะแล้วความรู้สึกที่ว่าการหยุดล้างไตทำให้คนไข้เสียชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยเกี่ยวเนื่องกันมากนัก แต่การหยุดเครื่องช่วยหายใจเนี่ยหยุดปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่ภายในสิบนาทีครับเขาจะเสียชีวิต ถ้าปอดเขาไม่ดีพอ ก็จะความรู้สึกว่าไอ้นี่มันมีความเหตุและผลมันใกล้ใกล้เคียงกันมากจนกระทั่งถ้าเราให้เลือกเนี่ยหมอส่วนใหญ่จะไม่เลือกการหยุดเครื่องช่วยหายใจ นั้นเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราไปเจอในสถานการณ์จริงว่าเอ๊ะทำไมหมอถึงไม่กล้าหยุดมันก็เป็นสิ่งซึ่งเขาอาจจะมีความความเชื่ออย่างนั้นในใจก็ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องต้องเคารพเขาเหมือนกันว่า เราก็เคารพ caregiver นะครับว่าอะไรซึ่งเขาไม่อยากทำหรือเขาคิดว่ามันขัดกับสิ่งที่เขาเชื่อ เราก็ไม่ให้เขาทำนะครับ เรามีแม้กระทั่งเราต้องเปลี่ยนหมอนะครับที่ดูแลคนไข้ ถ้าเราคิดว่ามีความคิดซึ่งอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คนไข้ สนใจหรือต้องการนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคนไข้ผมนะครับ ซึ่งเป็นโรคปอดเรื้อรังเขาเป็นเขาไม่ได้เป็นโรคมะเร็งเลยนะเขาเป็นพังผืดในปอด พังผืดในปอดเป็นโรคซึ่งน่ากลัวนะครับ เกิดขึ้นในคนที่สูบบุหรี่ แล้วก็เราพบว่าถ้าวินิจฉัยได้แล้วอยู่ได้ไม่เกินสามปี ถ้าไม่เปลี่ยนปอดก็จะตายครับ ซึ่งรุนแรงกว่ามะเร็งแล้วคราวนี้ก็ก็เห็นไหมเขาใช้ออกซิเจนนั่งรถเข็นมาตลอดเลยนะครับเขาก็เป็นไอ ไอ พี เอฟ ก็คือ pulmonary fibrosis ก็เหนื่อยใช้ออกซิเจนตลอดเลยอยู่อยู่ ก็ถามเขาว่าเฮ้ย เป็นไงก็คือซี้กับผมมากนะคุยกันว่าชีวิตเนี่ย ตั้งเป้ายังไงเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจอะว่า โรคเขาเนี่ยมันคงไม่ดีขึ้น แล้วเขาก็สังเกตเลยว่าในช่วงสองปีหลังนี่มันเหนื่อยมากขึ้น แล้วเขาต้อง on ออกซิเจนตลอด แล้วเขาถามเขาว่า อะไรซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในชีวิต เขาตอบว่าไงรู้ไหม เขาต้องการเห็นทักษิณกลับมาประเทศไทยก่อน โอ้โห ผมบอกว่า อย่างนี้ก็ ยากมากเลยนะยากมากในแง่ที่เราจะจะไปวางแผนนะว่าเฮ้ยจะไหวไหมเพราะว่า